ยินดีต้อนรับสู่โครงการอบรมป้องกันความปลอดภัยข้อมูลคอมพิวเตอร์ครั้งที่ ยี่สิบสาม ซี ดี ซี สองพันยี่สิบสี่ เสริมสร้างความรู้เพื่อรับมือภัยคุกคามไซเบอร์ในยุคดิจิทัล การประชุมในปีนี้ให้ความสำคัญกับการบูรณาการนโยบายความปลอดภัยไซเบอร์รวมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น Generative เอ ไอ และปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ซึ่งกำลังมีบทบาทสำคัญในภาครัฐและภาคธุรกิจ ในฐานะผู้นำระดับโลกด้านความปลอดภัยไซเบอร์ Bitdefender มีบทบาทสำคัญในการนำเสนอโซลูชันความปลอดภัยที่ทันสมัยและเหมาะสมกับยุคดิจิทัลอาทิเช่น Gravity Zone Cloud Security Managed Detection and Response เอ็ม ดี อาร์ และ Cloud Security Posture Management ซี เอส พี เอ็ม พร้อมสาธิตวิธีการป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ผ่านการบรรยายและการสาธิตสด เราขอขอบคุณสำหรับการรับชม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งหน้า